เต็นท์ให้เรียบร้อยแล้ว เลาว่าจั่งซี้ แล้วบัดนี้ก็สคริปต์เพลงฉันไม่ได้ไปนะ ฉันไปรักษาตัวพู้นนะ
อืม คำเว้าสุดท้ายที่ได้คุยกัน
แม่น แต่ตอนโทรไปเลาก็เว้าหัวเว้าม่วนว่าซั้นเดะพี่
คือหลังจากมื้อนั้นล่ะ หลังจากที่เลาคุยกับหนูแล้วล่ะ มื้อนั้นเลาทรุด เลาทรุดลง เลาเสียงบ่คือเก่าเลยเดะ เสียงแบบ เสียงพูดแบบ คือคนหายใจบ่อิ่มแหม
ใช่มัน
แล้ว แล้ว แล้วเวลาพูด
ปอด
ใช่ มันเจ็บปอด มัน มันเคืองแหม เวลาเราเว้าจั่งซี้เราต้องตั้งสติ แล้วก็หายใจเข้า แล้วก็จั่งเว้าออกมา ทีละคำสองคำนี่ ไม่ได้พูดแบบต่อกันเหมือนเรานะ ตอนนี้ จั่งซี้แหม ตอนนี้ฉันมีสติจั่งซี้แหม
เธอจะร้องเพลงอะไรวะ พี่ทักมา ร้องเพลงอะไร
เออ
บอกมานะ
คุยคุยกับพี่หมอน่ะตั้งแต่ยัง
อืม
ยังไม่เข้าห้องน้ำยังไม่อันนั้นเลยเด้
อืม
ที่คุยกันนะคุยกันเรื่องว่าปีนี้เราจะร้องเพลงอะไรดีอะไร
อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กันวันที่สิบเก้าค่ะ
ไปแล้ว บอมแบมไปแล้ว แบมไปแล้ว แบม ไปแล้วพู้น ไห้ไง <chuckles> ในพู้น
มาสิไหวเนาะ
ลูกสาวเลาเนาะ
อืม
โอ๊ย ข้อยไห้จนข้อยเมื่อยแล้วล่ะ <chuckles> ปวดหัว คิดฮอดเนาะ เสียงแวดแวดอยู่หลังร้านเนาะ เอาเวลาเวลาอ้ายกานต์คิดฮอดเลาสิฮอดเสียงเลาสิว่าหยังเอ้า
อ้าย อ้าย กินข้าวแล้วบ่
อ้าย อ้าย เจ้ากินข้าวแล้วบ่
อืม แค่นั้น
อืม อืม
เลาถามตลอดเลยกินข้าวแล้วบ่
อืม
อ้าย เพิ่งมาบ่
อืม
เลาเอิ้นอ้ายตลอด อ้ายกินข้าวแล้วบ่
อืม บี บี บัดนี้บ่ได้ยินเสียงแล้ว ปกติเลาสิเอิ้นหยัง แม่บีบ่
น้อง
เออ
น้องวินาเลีย
มากิน มากินข้าวเด้อ เดี๋ยวเอาลง ไปไป
น้องป้าไปซื้อกับยังหาแล้วกิน
ไป เออ บี ไป ไปฮอด ฮอดงานปุ๊บ บี เอิ้นเราปูสาดไว้ท่าเราไปนอนเนาะ
ดีแล้วไอ้เป่า
อืม
เราไปสำบายแล้วเขาใส่กรรมต่อไปปะเนี่ย
มันบ่ต้องใช้ ไปเราบัดนี้ ไปไสไปหาดกะละพึกบ่ ฮะ เบิดแล้วติ บ่ บ๊ายบายครูเอ บ๊ายบายนะ ไปแล้วพี่น้องขึ้นท่ออุดรูดแล้ว ไปไปไป ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ ไปเราก็เดินทางปลอดภัยบัดนี้ บ๊ายบายแล้ว <chuckles>
ใช่
ขบวนสุดท้ายเลิศบ๊าย
ไม่
ไปคนเดียว
บาย
ไม่เพื่อได้แหย่ไปผู้
เหมา
บ่มีผู้ใดแหย่ไปผู้เดียว
เดียวเลย
เออ
ลดหุ่นไปหาเกียร์หน่อยเนาะเลิศ
เออ
ที่สุด
<chuckles>
เที่ยวให้สนุกเด้อแม่เด้อจอยๆเด้อ
แม่ว่ามีแล้วเนี่ยแม่ของสุดว่ามีแล้ว <laughs>
ไปเฮ็ด ไปเฮ็ดวงหมอลำไปถ่ายอยู่ทั้งเพิ่นเด้
แล้วเอาละ
อ
<chuckles> มีใครไหวนะครับวันนี้ นี่สุดท้ายแล้วนะครับ
ไปเฮารถบัสเฮาอยู่เด้อ
ไปแล้วบ่มีผู้อยู่ด่าแล้วเด้บัดนี้
ไม่ด่าแล้วค่ะ ไม่ให้ด่าแล้ว
อืม
ไปด่าอยู่ข้างบนแล้ว
อืม
ไปด่า นางฟ้าเทวดาอยู่ข้างเทิงพู้นล่ะ ไปวีนอยู่พู้นล่ะ
อืม มื้อใดเราสิไห้ไปหาเพิ่นหยุดมึงอย่าพึ่งหยุดหยุดอย่าพึ่งด่าเราบ่อยากให้เราไห้
เออ อีเวร
เออสาระแนมึงอะจั่งซี้นะเออตลอดเลยบ่ได้ยินล่ะมีแต่นึกถึงแต่สิ่งดีๆของเราล่ะบัดนี้
เออ แม่น
ไปแล้ว ไปแล้วเด้อบัดนี้ ไปเบิดทั้งตัวทั้งใจทั้งจิตแล้วบัดนี้
อืม
เดินทางไกลเลย
เดินทางไกลรอบนี้ มีแต่คนฮักตัวมีแต่คนมาส่งบักหลายเลย
ไปแล้วนะคะสวัสดีนะ
แม่แด
ถ้าหัวเน่าจะโทรไปด่านะ
ง
ถ้าหัวไม่สวยกูโทรด่า
อืม บายสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
ไปดีแล้ว
อืม
ทำดีที่สุดแล้ว
เราทำดีที่สุดแล้ว เดินทางปลอดภัยกันนะคะ มีโอกาสจะเข้าไป
เออ
เดี๋ยวผมค่อยทักหานะ
แม่แดง
โอเค รู้เรื่อง
ไปหนูกลับแล้วพี่แดงโอเคครับ
เธอกลับเลยใช่ไหม เดินทางปลอดภัย
ไปพรุ่งนี้มีซ้อม โอเค
ถึงแล้วก็บอกด้วย
ครับ
โอเค
ดีสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ พ่อสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ไม่ไม่เห็นแล้ว
ใช่
<sighs> ไป ไปแล้วพี่น้อง
ไปไปขึ้นรถขึ้นรถ อย่าลืมล้างมือล้างเท้าด้วยเด้อ
น้องไม่เหมาลอตเตอรี่พี่มั่งเลย
ไม่ครับ
เดี๋ยวแถมให้สองใบ
ผมไม่มี ผมไม่มีตังค์สดเลย
โอนได้
ครับ ครับ ห้องน้ำห้องน้ำ <laughs> บ๊ายบายแล้วนะ ไปแล้วไปแล้ว ขาตั้งไหนครับ ตั้งกลับเลยใช่ไหมนี่ โอเค เดินทางขับรถดีๆนะ พี่ก็คงกลับเลยแหละ เดี๋ยวรอให้ เดี๋ยวเห็นรอให้เขารถออกก่อน ไปแล้วบัดนี้
ฮะ
ไปแล้ว
อ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หลุดหลุด
เราไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปล้างมือล้างนั่นก่อนเด้อ
แต่เขาถอยไปได้ดิ
ยังยังเดี๋ยวเขาจะออกแล้ว เดี๋ยวไปล้างมือไปล้างมือก่อน มันได้กลับรถบัสจะจอดอยู่ไส อืม ไปเจอกันบ้านแพง ไปเจอกันบ้านแพงนะเออเออเออ เฮ้ยครับพี่น้อง ผมขออนุญาตเดินทางแล้ว ครับ สงสารตอนน้องแบม คนอยู่คนนอนน้ำกันกินน้ำกันอยู่น้ำกันเสมอพี่น้อง มีพบก็ต้องมีจากนะทุกคนเนาะ